อุ้ย อุ้ยกัดแล้ว โอ้ยอยู่แล้วเสร็จมันกัดอุ้มใช่ไหมแต่เหมือนมันพลิกตัววกกลับอะครับ โอ้โห โอ้โห นี่มันกัดนะครับเคาะแรงเลย อันไหนกัดอีกแล้วกัดอีกแล้วนี่ไง สวัสดี นักตกปลาทุกท่านนะครับ ก็ มาถึงวันที่เรารอคอยนะครับไปตกปลารถออกมาเรื่อยๆนะครับก็มาอยู่ที่บริเวณท่าซักตรงนี้ก็เป็นคลองท่าซักนะผมเห็นหมายมันสวยดีนะครับมีต้นผักตบอะไรนี่ขึ้นนะครับมา ก่อนหน้านี้มันไม่มีผักตบไม่มีพวก เขาเรียกอะไรอะ ผักกระชูดผักกระเฉดเลยนะ เผลอๆอาจจะมีปลาแรงดีนะ ไปครับเดี๋ยวไปลองดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเปิด ช่วงเช้าด้วยเหยื่อ Black Mamba นะฮะ Black Mamba เจ อาร์ เนาะไปไปลองดูครับหญ้าค่อนข้างรกเนาะ ไป มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราตีเหยื่อตามช่องนี้เลยนะ ลองดูครับ ว่ามันนั่นนั่นนั่นเพื่อนๆเห็นไหมครับนั่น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 ไอ้ด้านไหนชะโดครับ ชะโดแน่นอนตัวนั้นอะ ตีเหยื่อตามช่องไปเรื่อยๆครับ แต่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ เนี่ยน่าจะเป็นปลาซ็อกเกอร์ครับ ลืมเก็บคมเบ็ดนะ แม่งไหวไหมเนี่ย ลกซะด้วย ช่องมันนิดเดียวเองครับเราตีไปประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะตรงนี้นะคร่าวๆนะครับอาจจะไกลกว่านั้นนะ ตรงนี้อย่างสวยอ่ะหมาย ไป ลูกนกกวักกันครับ แม่ติดกิ๊บอีกแล้วครับ อุ้ยขัดครับ อุ้ยขัดครับอุ้ย ชะโดครับนี้ ชะโดแน่นอน ชะโดแน่นอนครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดน โอ้ย ไม่โดน เปลี่ยนมาตีฝั่งนี้รู้เรื่องเลยครับ กัดไม่โดน ใส่ใช้ได้นะ กัดแล้ว กัดแล้ว ไม่อยู่ไม่โดน
Nope.
กัดไม่โดนครับ อุ้ยกัดผิดแล้วกัดผิดแล้ว โอ้โอ้โหหลุด โอ้ตามมากัดถึงนี่ กำลังจะเดินไปทางนู้น โอ้โห กัดโดนใบหลิวก็ไม่โดนตะเบ็ดครับ เสียดายจังโอ้นี่ใหญ่เนี่ย พลาดได้ไงวะ เห็นแล้วนะมันตามมาครับ ผมกำลังจะเดินไปส่งเหยื่อนะ ตัวนี้เป็นโลครับ โลแบบไม่จกตาด้วยนะ แต่ ผมช้าเอง ดูดเบามากเลยนะ จุ๊บเดียว โอ้ยอยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว คราวนี้แหละอยู่แล้ว อยู่แล้วครับคราวนี้แหละอยู่ โอ้โหกัดเจนทู ผมเคาะอยู่พักใหญ่เลย กว่าจะเอาเคาะอยู่พักใหญ่ครับผม เนี่ยติดปากล่างนะครับ กัดและม้วนตัวครับไอ้เจ้าตัวนี้ โอ้โหใช้สวยเว้ย ใส่สวย เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย แม่กัดเจนทูครับกัดจนได้ครับ กัดจนได้กัดจนได้
ที่กันนะ นะครับแล้วก็กัดไปกัดมาอยู่หลายรอบนะแล้วก็มีตัวนี้แหละครับที่กัดโดนนะ นอกนั้นคือบางทีมันกัดใบหลิวกัด Gen ทู นะครับ Gen ทู เอฟ จี เอส Plus นะครับหลุดยากมากเพื่อนๆดูดิมันกัดนะครับ แล้ว มันไปติดขอบปากล่างนะครับด้วยความที่ว่า มันอาจจะกัดแล้วก็พลิกตัวนะครับ พอมันพลิกตัวเนี่ย มันกัดเสร็จมันกัดอุ้มใช่ไหมแต่เหมือนมันพลิกตัววกกลับครับ จังหวะนั้นแหละพอผมเซตฮุกปั้มเรียบร้อยครับนะเต็มเต็มเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนดูว่ามันกินอะไรเข้าไปนะครับ นี่ครับผม Gen ทู เอฟ จี เอส Plus นะครับวัดเป็นโดนตัวนี้ ไซส์สวยเลยแหละปลาช่อนตัวนี้นะครับ ก็กัดแน่นๆตึบๆตับๆนะครับไม่ค่อยพลาดนะผมบอกแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามันจะกัดจริงๆนะปลาแหน่หมายแหน่นะครับมันกัดจนโดนหมดเลยครับ แต่ถ้ามันไม่อยากมันกัดไล่กัดอะไรก็มันกัดไม่โดนอ่ะยกเว้นว่าเราจะไป ดวงดีนะเราไปวัดโดนมันนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่นะครับ ไซส์สวยเลยนะครับตัวนี้นะ ก็สักประมาณสี่ขีดได้นะไม่ถึงหรอกครับครึ่งกิโลนะผมว่านะ สี่ขีดกำลังดีครับ อ่ะนะครับ เก็บปลา วันนี้เปลี่ยนสายพีมาใหม่ด้วยครับนะ วันก่อนไปตกกับพีมา ตีขาดตีขาดแลมเป็ดขาดก็มีเจนทูไปตัวหนึ่งนะครับรวมๆวันนั้นสามตัวนะครับเรียบร้อยเลยเปลี่ยนเลยครับทีนี้นะก็กลับมาใช้ วาย จี เค เหมือนเดิมแล้วครับ สายมันค่อนข้างเล็กเนาะ วาย จี เค นะครับแล้วก็มันทำให้เรา ทำระยะได้ดีนะครับด้วยความที่เป็นสายญี่ปุ่นนะและมันน่าตัดมาตรฐานนะนะครับผมการันตีเลยนะครับ ตัวเนี้ยมาตรฐานญี่ปุ่นแท้ๆนะครับอ่า นะครับเส้นเล็กเนาะตัวนี้สามสิบกว่าปอนด์นะรู้สึกนะ ไม่ชัวร์ละตัวเลขนะครับแต่ก็ ลื่นดีนะครับ นุ่มลื่นดีนะครับตัวนี้บาซอนแปดสิบเจ็ดนะครับผมซื้อมาเนี่ย ยังไม่ได้บอกนาๆเลยนะครับ ผมแค่เขียนบอกไว้ในในในวิดีโอนะครับว่ามันเป็นบาซอนเวท อ่าแปดสิบหกนะอืมตีเหยื่อตั้งแต่ห้ากรัมถึงยี่สิบเอ็ดกรัมนะครับตัวนี้หกฟุตหกนะครับ โมเดลบาซอน ซี หกหก เอ็ม นะครับประกบกับรอก Steez limited sv tw นะครับสวยเลยตัวนี้นุ่มลื่นนะหมุนเบามือมากประกบถ้าเกิดว่าประกบกับรอกที่มันเบากว่าเอ้ยคันที่เบากว่านี้นะผมว่าเบาเหวงเลยมันไม่เมื่อยมือครับมันเบามากนะตัวนี้นะ รู้สึกว่าจะร้อยเท่าไหร่นี่แหละพอจับกับบาซอนก็เบาไปอีกแต่มันจะมีรอกอ่าคันบางประเภทนะครับที่มันเบาแบบเบาเหวงเลยอ่ะเออถ้ามาได้จับกับ limited เนี่ยผมว่าน่าจะ work นะครับตีได้แบบโหสนุกแน่นอนนะครับ ไปเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม มาเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีดำดูบ้างครับ อ่ะ Gen ทู เอฟ จี เอส Plus สีดำครับเดี๋ยวมาลองดูครับ จะกัดอีกหรือเปล่า
มันเคาะแรงนะตอนที่มันกัดนะครับเคาะแรงเลย อันไหนครับเคาะแรงเลย อันไหนกัดอีกแล้วกัดอีกแล้วนี่ไงนี่ไงเฮ้ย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 อยู่ไหมอยู่ไหม เฮ้ย ขากล้องเลย ขากล้องเลยครับ โอ้สีไหนก็หมานจริงๆครับ เจนทู โอ้โห สุด นะครับ โอ้ของแท้ครับนี้ โอ้ยถ่ายเลยนี่ถ่ายรูปดีกว่า โอ้ย มันจะกัดดีปานนั้นนะครับ เจน ทู เอฟ จี เอส Plus นะครับสีดำนะเพื่อนๆเห็นไหม ครับกัดเข้าไปเต็มๆเลยครับ ด้วยความที่มันเป็น เอฟ จี เอส Plus นะครับตอนนี้นะกัดไปแล้วมันมันไม่เจอตะกั่วนะครับ มันเป็นลีดอลลอยแล้วมันลื่นมากครับมันพร้อมจะรูดนะแต่ตัวนี้ไม่รูดนะครับผมวัดไม่ได้แรงผมจะตั้งเบรกไว้อ่อนๆนะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้พอเราดึงแล้วมันไหลออกนะครับ เพื่อ save คัน save สายด้วยนะ save รอก save อะไรเวลาไปเจอนะเมื่อกี้ก็เกือบจะเก็บสายไม่ทันเหมือนกันนะพอเราวัดนะ แต่ตัวนี้อยู่ครับนะ เจน ทู เนี่ยมันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ อืมเนี่ยครับ สุดยอดนะครับ อ่ะ เก็บปลาครับผม มาครับเดี๋ยวลองดูอีก จะกัดอีกไหมฟ้าตอนนี้เริ่มสว่างแล้วครับเจน ทู ตัวเดิมเลย เอฟ จี เอส Plus บาย ยังไม่ได้เลาะ ผักบุ้งเลยครับชายผักบุ้งนะ เบรกอ่อนไปหน่อยครับ เนี่ยบางทีกอเฉยๆมันก็ไม่ได้กัดนะครับ เราต้องเคาะบ้างอะไรบ้างนะ โอ้โหกัดผิดกัดผิด นั่นไงขึ้นน้ำเลยครับกัดแต่ขึ้นน้ำเลยนะ ตัวนี้ใหญ่นะครับ กัดผิดกัดผิด กัดผิดกัดจะขึ้นน้ำเลยติดเลยครับ โอ้โหนั่นไงชะโดปะเนี่ย โตเปล่าวะ โอ้ตูมเดียว นะครับ ปลาใหญ่นะที่เนี่ย เราขยันตีนะครับ มันกัดนะ ยังไม่ได้ปลาไซโลเลยครับคันนี้ ร้อนมากครับวันนี้นะ ก็ตอนนี้ก็ บ่ายสองแล้วครับนะครับก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอพอนะครับก็เดี๋ยวหมายนี้เราค่อยมาซ้ำนะมีตัวใหญ่หลุดไปสองตัวนะครับแล้วก็ตัวที่มันกัดไม่โดนนี่คือ ไอตัวที่กัดโดนแล้วผมวัด ไม่ถนัดนะครับใหญ่กว่าแขนผมอีกนะตัวนั้นน่าจะไซโลแหละนะครับโลเผลอๆโลกว่าๆไปด้วยนะ แล้วก็มีตัวที่มันกัดไม่โดนนะตัวนั้นน่าเสียดายเหมือนกันครับผมนะ สำหรับวันนี้ก็ได้ปลาสองแต้มนะครับนับว่าเพียงพอแล้วนะครับก็ยังพอมีคลิปให้นาๆได้รับชมนะครับ ก็ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวหมายนี้เดี๋ยวผมก็มาซ้ำนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเข้าช่วง ฤดูผสมพันธุ์ของปลาแล้วนะช่วงฤดูวางไข่เราก็เรียก ก็หลังจากนี้ให้มันออกลูกออกหลานก่อนนะคือมากี่รอบกี่รอบไม่เคยแห้วสักรอบนะ ก็ มันก็หมายคนตกเยอะนะจริงๆตรงนี้ก็เป็นทางเป็นทิวเลยครับมีคนตกเยอะนะแต่มันอยู่ที่จังหวะนะครับมันไม่เกี่ยวกับ กับเออว่า อะไรนะเรา อาศัยความอดทนนะครับหมายแหนคือบทมันจะกัดมันก็กัดง่ายอย่างที่นานาเห็นแหละบทมันจะไม่กินมันก็ไม่กินนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับฝีมืออะไรนะแต่ว่าข้อดีของเราก็คือเหยื่อ Gen ทู นะครับ เอฟ จี เอส Plus นะครับเจ้า Gen ทู ตัวเนี้ยครับนะมันมีข้อดีนะครับก็คือถ้าเกิดว่าปลากัดเราแค่หนึ่งครั้งนะครับถ้าเกิดว่ามันกัดโดนโดนตัวยางนะ เรามีโอกาสเซตฮุกและติด แน่นอนนะครับมากกว่าเหยื่อกบยางทั่วไปนะครับเพราะตัวนี้มันเป็น เอฟ จี เอส Plus นะครับดูดิเพื่อนๆดูดิกดลงไปเนี่ยเดี๋ยวดูตัวเบ็ดครับ โผล่ขนาดนี้ครับแล้วก็กัดกดลงไปเนี่ยไม่เจออะไรเลยนะก็ มันเป็น lead alloy มันไม่ใช่ตะกั่วฟิวที่พันนะครับยิ่งเราตะกั่วฟิวเวลาพันมันจะหนาขึ้นมาเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นข้อดีนะครับของ Gen หนึ่ง Gen ทู นะ Gen ทู เนี่ยก็คือเขาเก่งในเรื่องของการตีนะครับ ไม่ต้องลกมากนะครับเน้นทำระยะนะครับ Gen ทู ก็ ตอบสนองกับ หมายที่ไม่ได้รกมากได้ดีนะครับส่วน Gen วันนะครับ Gen วันจะเป็นหมายที่ค่อนข้างที่จะตีในที่รกนะอย่างเราส่งเหยื่อเข้าไปเนี่ยเรารู้ว่ามันอาจจะมี อุปสรรคนะครับในการติดแบบมันติดตัวเบ็ดนะ ก็เราใช้ Gen วันนะครับด้วยความที่ Gen วันมี front guard top guard นะครับก็จะมีข้อดีแตกต่างกันออกไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะ สวัสดีครับ